ครับ นะครับหลังทีเนาะเขาตัดให้เป็นซองแขนงแล้วนะครับเนาะก็คือเขาตัดไตขอตาแบบเนี้ยนะครับเนาะ อ่าตัดไตขอตาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะแล้วเขาเป็นซองแขนงแบบนี้นะครับเนาะ อ่าโดนปานใด นะครับเนาะเขาจังสิบ่หุ่มนะครับเนาะก็บ่ต้องคิดหยังหลายนะครับเนาะถ้าเขาคิดว่ามีประมาณหกเจ็ดขอตา หรือเขาหุ่มแล้วกิ่งมันบ่สีกบ่หักก็หุ่มโลดนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเดินลากนะครับลากเดี๋ยวก็เดินนะครับเนาะเนี่ยถ้าหุ่มแล้วคิดว่ากิ่งมันจะบ่ฉีกบ่หักนะครับเนาะเพราะว่า เขาเฮ็ดตุ่มใหญ่นะครับเนาะผมบ่ได้เฮ็ดตุ่มน้อยนะครับเนี่ยเบิ้งนะครับการหุ่มตุ่มนะครับเนาะจะหอยลงข้างล่าง เป็นอย่างคือตุ่มคือหอยลงข้างล่างนะครับเนาะรากนะครับเนาะรากของไผ่เนี่ยเขาจะเดินลงล่างเด้อนะครับเนาะถ้าเขาหุ่มตุ่มเนาะถ้าเขาหุ่มตุ่มแล้วก็หอยไปกับอันไอ้กิ่งไผ่นะครับเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับรากมันจะได้น้อยนะครับเนาะเขาต้องหุ่มตุ่มนะครับก็คือหุ่มตานี่หุ่มคอนะครับหุ่มคอตัวนี้นะ นะครับหุ่มคอจังเสียนะครับเนาะคือคือหุ่มคอคอแบบนั้นนะหุ่มคอตาให้ได้มืดนะครับเนาะให้ได้มืดเลย นะครับเนาะให้ได้มืดเพื่อเวลาลากดันนะครับเนาะเขาก็จะดันลงข้างล่างจังซี่นะครับเนาะถุงขนาดใดก็ซ้ำนะครับเนาะอันนี้ผมใส่ถุงอ่าสามคูณห้ากับห้าคูณเก้านะครับเนาะเพื่อหยังเพื่อผมต้องการที่จะ อ่าเอาไปลง มองถุงปลูกเลยนะครับเนาะไม่ต้องเอาไปเพาะไม่ต้องเอาไปลงถุงช้ำต่อนะครับผมก็เลยต้องการอ่ากิ่งไงตุ่มไงหรือถุงไงนะครับเนาะก็เป็นในลักษณะแบบนั้น นะครับเนาะเบื้องการหุ่มก็คือตัดดากถุงหันหัวถุงลงข้างล่างก็หุ่มนะครับกับมัดพอเพราะมันอยู่นั่นแหละนะครับเนาะแต่ว่าหุ่มให้มันหุ่มตาให้ได้ เนาะครับเนาะหุ่มตุ่มให้ได้นะครับเพราะนั่น เนาะ รากเขาจะเดินหน่อยนะครับเนาะรากจะเดินซ่านะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นในการหุ่มก็บ่ยากเนาะครับเนาะขอแค่หุ่มตุ่มให้ได้นะครับเนาะเนี่ยเบิ้งนะครับเนาะก็คืออ่าเฮาหุ่มตุ่มให้มันมีชิดเนาะครับเนาะการหุ่มก็หุ่มให้อ่าถุงนะครับมันลงรางนะครับ พอรากมันเดินลงรางเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับ การหุ่มมันบ่ยากดอกนะครับมัดให้บ่หลุดซื่อบ่ได้ว่ามัดแน่นกระดอกกระเดี้ยนะครับเนาะถามว่านะครับหลังจากนี้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนเนาะเดี๋ยวรากก็เดินเต็มถุงนะครับเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอ่าหลังจากหุ่มไปแล้วนะครับเดือนหนึ่งสองเดือนหรือหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะรากเดินขนาดไหนนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าต้องเฝ้าหุ่มเด้อนะครับเนาะอ่าอยู่ประมาณเจ็ดแปดตาก็เฝ้าหุ่มโหลดบ่นั้นมันจะแตกแขนงเพิ่มถ้ามันแตกแขนงเพิ่มมันจะหุ่มยากนะครับคือแตกแขนงเพิ่มแบบไหนเนี่ยนะครับเนาะเบิ่งแขนงนี่เด้อ อ่านะครับเนี่ยเป็นสามแขนงนะครับเป็นสองแขนงในลักษณะแบบเนี้ยนะครับเนาะเขาจะหุ่มยากเนาะถ้าเขาเห็นแขนงไผ่ นะครับเนาะจักประมาณอ่าเจ็ดแปดคอนะครับ หลังจากเขาตัดไตคอตาแล้วเขาก็หุ่มเลย เอาจังไดก็ฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้อเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกาสิขอตลาไปก่อนผู้ใดสนใจกิ่งตอนผู้ใดสนใจกิ่งพันธุ์ก็จังติดต่อสอบถามของมาได้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
มันติดตัวจังไดก็บ่ยากเด้อ โอ้ยขึ้นฟ้าทางพวกเลยขึ้นเด้อ เออ